สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนรวมถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ก็การอ่านดวงนะคะ การงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือการทำบุญเสริมดวงใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อยากให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ อะไรที่ดีเก็บไว้ อะไรที่ ถ้าหากว่าคำทำนายออกมานะคะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ ก็ถือว่าเป็นคำเตือนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่า ขอโทษค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการงานหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ The Hierophant นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ การงานของคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ใครที่ว่างงานอยู่นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณเนี่ยจะสำรวจตัวเอง อ่า คุณอาจจะไม่อยากที่จะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ ลูกจ้างใครอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณอาจจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะลงทุนนะคะ เอ่อ ทำกิจการเป็นของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือใครที่ยังหางานอยู่นะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ก็บอกว่าอยากจะให้คุณเนี่ยมีความมั่นอกมั่นใจที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเอ่อ ไม่รู้สึกว่าชาวมังกรหลายๆคนนะ อาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องราวของการงานนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้สมหวังดังใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าลูกจ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะ หรือเอกชนนะคะ พนักงานเงินเดือนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ มองว่าจะเป็นเดือน เขาเรียกว่า จะเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ อ่า หลังจากที่จบ ปีเก่าไปแล้ว เริ่มต้นปีใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ค่ะนะคะ แล้วก็จะเป็นโปรเจกต์ จะเป็นงานที่คุณสามารถที่จะทำได้ แต่ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ ต้องรอบคอบค่ะนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า ต้องรอบคอบกับงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เอ่ ตรวจทานดีๆนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะไพ่ที่ขึ้นมามีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังนะคะแต่ไพ่บอกว่าต้องรอบคอบนะระมัดระวังความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งถ้าหากว่าตรวจทานอย่าง ถี่ถ้วนนะคะก็สามารถที่จะ ประสบผลสำเร็จได้ได้รับคำชมแล้วก็จะเป็นผลงานอีกชิ้นโบแดงนะคะที่จะทำให้ในอนาคตคุณสามารถที่จะเก็บไว้ในแฟ้มผลงานคุณได้นะคะ เอ่อเจ้านาย ผู้บังคับบัญชานะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ยังเขาเรียกว่ายังยังให้ความช่วยเหลือดีคือเขาเรียกว่าถ้าหากว่าคุณมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคตรงไหนคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้นะคะตรงนี้เนาะสำหรับคนที่เป็นนายตัวเองนะคะเป็นเจ้าของกิจการนะคะไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะไพ่บอกว่าในเดือนนี้นะคะตัวคุณน่าจะกำลังมองหานะคะการลงทุนใหม่ๆนะคะหรือขยับขยายนะคะส่งนำเข้าส่งออกอะไรประมาณนี้เนาะหรือขยายตลาดนะคะหรือว่าขยายสาขาเอ่อจะเป็นช่วงเวลาของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะหรือว่าจะเป็นการเขาเรียกว่าวางแผนเบื้องต้นนะคะอาจจะยังไม่ได้ลงทุนในส่วนของในเดือนมกราคมนี้แต่อาจจะเป็นในการลงทุนเดือนถัดๆไปแต่ว่าในเดือนนี้จะเป็นการศึกษาตลาดนะคะมองตลาดนะคะแล้วก็เหมือนกับมองธุรกิจใหม่ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเตรียมตัวอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะธุรกิจที่ทำอยู่นะคะก็เป็นไปได้ค่ะนะคะประคับประคองได้นะคะอาจจะนิ่งๆเงียบๆสักหน่อยนะคะแต่ว่ายังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะตรงนี้เนาะก็มองว่า ยังสามารถที่จะประคับประคองแล้วก็ดำเนินนะคะธุรกิจไปได้นะคะส่วนลูกน้องนะคะลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะคะก็มองว่าอยู่ในโอวาทดีนะคะไม่ได้เกเรอะไรนะคะตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะในเรื่องราวของการเงินนะคะถ้ามีโชคลาภจะขึ้นมาด้วยนะคะชาวมังกรขอดูการเงินและโชคลาภค่ะในเดือนมกราคมนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ หกเหรียญนะคะ ไพ่เก้าดาบค่ะ ไพ่ ห้าดาบนะคะ และเป็นไพ่สามดาบค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรไม่บอกเลยนะว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยอาจจะไม่มีนะคะไม่ใช่อาจจะไม่มีหรอกคือไม่มีเลยดีกว่านะคะแต่โชคลาภของคุณจะมาในเรื่องราวจะมาในในแบบของโอกาสอ่านะคะโอกาสดีๆที่ผู้ใหญ่ connection เจ้านายผู้บังคับบัญชานะคะ ให้ความเมตตานะคะมีดวงเขาเรียกว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้าหากว่าคุณอยากจะหาช่องทางนะคะหรือคุณอาจจะเดือดร้อนหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ในเรื่องราวของการเงินนะคะก็ ขอความช่วยเหลือได้ค่ะมีคนที่จะหยิบยื่นเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณได้นะคะตรงนี้เนาะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะกู้ยืมสถาบันทางการเงินนะคะก็สามารถที่จะกู้ยืมได้นะคะการเงินของคุณในเดือนนี้นะคะก็ยังจะต้อง บริหารจัดการให้ดีวางแผนให้ดีนะคะในเรื่องราวของการลงทุนในเรื่องราวของการใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรืออะไรก็ตามนะคะมีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับการเปย์ไม่ว่าจะเปย์ตัวเองหรือว่าเปย์ เขาเรียกว่าบริวารนะคะอืมเนาะหรืออาจจะมีการทำบุญอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะใช้เงินนะคะไปกับการดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ไม่มองว่า อืมมีค่าใช้จ่ายจุกจิกกวนใจค่ะแต่ว่าพอไพ่หกเหรียญเข้ามาเนี่ยไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่ถ้าหากว่าตัวคุณเนี่ย วางแผนการใช้จ่ายอย่างดีก็สามารถที่จะผ่านพ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะให้กับชาวราศีมังกรนะคะในช่วงเดือนมกราคมมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่เวิลด์ค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สองดาบค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะไพ่อยากจะบอกและเตือนคือหนึ่งในเรื่องราวของความคิดความเครียดความวิตกกังวลนะคะอย่าคิดเยอะคิดมากเกินไปแต่ให้คุณเนี่ยรอบคอบให้มากขึ้นคือคิดเยอะคิดมากหมายถึงว่าวิตกกังวลมากจนเกินไปจนเกินเหตุนะคะจนทำให้ตัวจนทำให้มันมีผลต่อสุขภาพทำให้เรานอนไม่หลับเครียดวิตกกังวลอะไรประมาณนี้นะคะก็มันจะเกินไปเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าให้มีสติทุกๆการ กระทำทุกๆความคิดทุกๆเรื่องนะคะที่คุณจะตัดสินใจนะคะในเดือนนี้เนาะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพอีกอย่างหนึ่งนะคะก็นอกจากนอกเหนือจากความคิดความเครียดแล้วเนี่ยจะมีในส่วนของสุขภาพ ออฟฟิศซินโดรมนะคะแล้วก็จะมีไมเกรนนะคะ สุขภาพของเรื่องราวของภูมิแพ้นะคะตรงนี้เนาะใครที่เป็นโรคประจำตัวที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะตรงนี้นะคะ อืมอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยจะน่ากังวลสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงเดือนมกราคมนะคะถ้าหากว่าชาวราศีมังกรเนี่ยอยากจะทำบุญเสริมดวงนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำในการทำบุญเสริมดวงในเรื่องราวของอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ ดาบอ๋อขอโทษค่ะเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ควีน เป็นไพ่เก้า เก้าเหรียญค่ะไม่ใช่ควีน อ่ะ Empress นะคะ และเป็นไพ่ The Star ค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะการทำบุญเสริมดวงของคุณนะคะหนึ่งเลยนะคะอาจจะทำบุญเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอาหาร นะคะอาหารน้ำดื่มน้ำสะอาดนะคะเอ่อทำบุญเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ค่าน้ำค่าไฟแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครใครที่เข้าวัดบ่อยๆเนาะอืมนะคะ สวดมนต์ไหว้พระก็กรวดน้ำด้วยนะคะ หลายๆคนสวดมนต์ไหว้พระแล้วหรือทำบุญใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยคุณลืมกรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำด้วยนะคะ หรือใครอยากจะทำทานนะคะ ก็เกี่ยวกับเขาเรียกว่า โรงทานแบบนี้ก็ได้นะ อาหารและเครื่องดื่ม อาหารและน้ำนะคะอ่ะประมาณนี้ก็ได้ หรือมูลนิธิที่ช่วยเหลือแม่และเด็ก ประมาณนี้ก็ได้ ก็จะช่วยทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยขจัดผ่านพ้นอุปสรรค แล้วก็ผ่านพ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ